นักฟิสิกส์เคยเชื่อว่า 68%ของทุกอย่างในจักรวาลเราทำมาจากพลังงานประเภทหนึ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นเลย แต่ว่าใน paper ใหม่ที่เพิ่งออกมาปลายปีที่แล้ว อาจจะทำให้ทฤษฎีนี้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้เชื่อมาเกือบ 40 ปีแล้ว เปลี่ยนไปก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาบอกว่าอะไร ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าจักรวาลของเรากำลังขยายตัวอยู่ และจริงๆแล้วการขยายตัวนี้ก็กำลังเร่งขึ้นด้วย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เคยมีทฤษฎีว่าการขยายตัวนี้มันเกิดขึ้นจากพลังงานที่เรียกว่า dark energy ทฤษฎีนี้บอกเราว่าในทุกตำแหน่งในจักรวาลเรามี dark energy อยู่ ซึ่งมีหน้าที่ผลักทุกอย่างออกจากกัน ซึ่งคือสิ่งที่ทำให้จักรวาลของเราขยายขึ้น ทฤษฎีนี้ที่ชื่อว่า the lambda CDM model สามารถอธิบายจักรวาลของเราได้ค่อนข้างดี แต่นักวิทยาศาสตร์ก็เกิดคำถามมาตลอดว่า แล้ว dark energy ตัวนี้ที่ทำให้จักรวาลขยายมันคืออะไร แต่ว่าใน paper นี้ที่เพิ่งออกมา เขาบอกว่า dark energy ไม่มีอยู่จริง การขยายตัวของจักรวาลเป็นแค่ภาพลวงตาที่เกิดขึ้นจากทฤษฎี generalrelativity ของ einstein เขาบอกว่าตอนที่เราใช้ทฤษฎี λcdm เราจะต้องบอกว่าทุกตำแหน่งในจักรวาลมีความหนาแน่นเท่ากัน ถ้าเราฟังอย่างนี้แล้วเราอาจจะคิดว่าทฤษฎีนี้มันดูไร้สาระ เพราะว่าเรามีโลกที่มีความหนาแน่นสูง และรอบโลกก็มีอวกาศที่มีความหนาแน่นต่ำมาก ซึ่งแน่นอนความหนาแน่นของสองตำแหน่งนี้ก็ไม่เท่ากัน แต่ว่า λcdm บอกว่าเราต้องซูมออกมากกว่านั้นอีก เราไม่สามารถดูในระดับของสิ่งเล็กๆ อย่างเช่นพวกดาวเคราะห์ได้ เราต้องซูมออกจนเราเห็นแค่พวก galaxy กับ galaxy cluster หรือพวก structure ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลเท่านั้น ถ้าเราใช้ระดับนั้น เราก็จะเห็นว่าความหนาแน่นของจักรวาลมันก็เกือบเท่ากันทุกที่จริงๆ และภายใต้โมเดลของ λcdm การขยายตัวของจักรวาลก็ต้องมาจาก dark energy อันนี้ แต่ว่าทฤษฎีใหม่อันนี้ที่นักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งชื่อว่า timescape ใช้แนวคิดแบบนี้ เขาบอกว่าตอนที่ Big Bang เกิดขึ้นทุกตำแหน่งของจักรวาลมีความหนาแน่นเท่ากันก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีสักตำแหน่งในจักรวาลที่อาจจะมี particle เกินไปนิดนึง แน่นอนมวลมันก็จะสูงขึ้น และแรงโน้มถ่วงของจุดนั้นก็จะสูงขึ้นเช่นกัน ถ้าแรงโน้มถ่วงของจุดนี้สูงขึ้นกว่าจุดอื่นแค่นิดเดียว มันก็จะดึงสสารมาที่จุดนี้ และมันก็จะใหญ่ขึ้น มวลมันก็เพิ่มขึ้น แรงโน้มถ่วงก็เพิ่มขึ้น มันก็ดึงสสารมาได้มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งภายใต้ทฤษฎีแบบนี้ วัตถุทุกอย่างในจักรวาลก็จะจับตัวกันเป็นก้อนๆ แล้วก็ทิ้งจุดว่างเปล่าไว้ในจักรวาล ภายใต้ λcdm เราจะไม่คิดถึงความแตกต่างระหว่างก้อนๆพวกนี้กับจุดที่ไม่มีสสารอะไรเลย ทฤษฎีของ timescape บอกเราว่าในก้อนๆพวกนี้ที่มีสสารเยอะๆ เวลาของมันจะช้ากว่าในตำแหน่งที่ไม่มีอะไรเลย ตามทฤษฎีของ einstein ซึ่งแปลว่าตอนที่มีแสงอะไรสักอย่างเดินทางผ่านจุดที่ว่างเปล่า ไปในจุดที่มีสสารเยอะๆ ความยาวคลื่นของมันจะเปลี่ยน ซึ่งคือสิ่งที่เรามองเห็น และก็คือสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าจักรวาลของเรากำลังขยายอยู่ในตอนแรก ผลการทดลองของเขาอยู่ในกราฟนี้ เขาบอกว่าการคำนวณที่มาจากทฤษฎี timescape มันใกล้กับผลการทดลองมากกว่าการคำนวณที่มาจากทฤษฎี λcdm ในระดับ3ซิกมา ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์3ซิกมาไม่พอที่จะบอกแน่นอนว่าทฤษฎีไหนถูกต้อง แต่มันก็บอกว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจที่เราควรจะเอาไปวิจัยต่อ ก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วทฤษฎีไหนจะเป็นทฤษฎีที่ตรงกับการทดลองมากกว่า